ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุขคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้า มันกับพอๆกับช่องน้องมิตรอีกแล้วป้าลุงเอ๋ย อยู่ทงไฮ่ทงนาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นทงนาที่บ่เป็นไฮ่นาที่บ่ทันดำป้าลุงเอ๋ย ไฮ่นาแม่ลูกอ่อน ทั้งนั้นน่ะดำแล้วก็เขียวงามแล้วโอ้น้ำน้องก็หลายเถอะ อันนี้เป็นบอนสีดำมืออื่นป้าลุงเอ้ยไถ ไว้แล้ว สีดำมืออื่นโอ้อันนี้เป็นเทียงนา เทียงนาที่กินข้าวเมื่อเช้านี่แหละป้าลุงเอ้ย ไถไว้อยู่ประมาณสี่ไร่ห้าไร่นี่แหละป้าลุงเอ้ย นี่ฮะก็ไถแล้วนี่ก็ อ้ายเพิ่นมาซอย ถ้ามันสั่นมันจะเที่ยงขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย อ้ายเพิ่นมาไถนาซอยมาดำนาซอยป้าลุงเอ้ย เพิ่นแล้วแล้วอยู่บ้าน เพิ่นก็เลยมาซอยน้องมิตรบ่ทันดำแล้ว นี่ก็เป็นทุ่งนาที่ ป้าตัวบ่ทันแล้วซ้ำ ก็เหลืออยู่ครึ่งทุ่งป้าลุงเอ้ย ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็ไถอยู่ตอนนี้ หญ้าก็หลาย เสียหญ้านั่นก็บ่ทันป้าลุงเอ้ย โอ้บรรยากาศก็บ่ดีปานใด แดดร้อน ลงมา ก็ บ่ใหญ่ปานใดป้าลุงเอ้ย ไถก็สิได้ไถประมาณสองไร่นี่แหละ น้ำ น้ำก็เบิดไถแต่ไร่มีน้ำ ไร่นี่ก็คือสิบ่ได้ไถ มื้ออื่นก็สิได้จูบน้ำ น้ำน้องนั่นแหละป้าลุงเอ้ย น้ำน้องใกล้เถียงนั่นแหละ จูบน้ำดำ ซั่นก็บ่มี น้ำดำอีกป้าลุงเอ้ย ฝนก็บ่ตกมาอีกแล้ว หาเลาะเบิ่ง หน้าที่บ่ทันดำป้าลุงเอ้ย อ้าวควายกระของ ต้นไม้ลาย ทุ่งนาก็ได้ ทุ่งนา ของป่า ต้นไม้ลายไปลงเอ้ย ยังหลายให้เติบอยู่ ประมาณสามสิบก็ให้ไปละไปลงเอ้ย ยังบ่ทันดำแล้ว มีแต่ให้น้ำบ่เต็ม หน้าเพิ่นก็ต่อหน้าน้องมิตรเลยเพิ่นว่า ทางหน้าก็สิเป็นตะกร้า หน้าใกล้กัน หน้าเอื้อน้องเจ้าของเบิดนั่นแหละเพิ่นว่านี่ก็ นี่บอนเถียงก็เถียงของป้าอีกนี่ก็ หน้าใกล้กันหน้าติดกัน น้องมิตรมารีวิวอัน ให้หน้าที่บ่ทันดำปะลุงเอ้ย ป้าตะควายกับของจำเข้าเลยบัดนี้ นี่ก็แคมหัวเลยเอ้า ทางนั้นก็ยังดำบ่แล้วป้าเพิ่นยังดำหน้าบ่แล้วปะลุงเอ้ย หน้าเพิ่นก็น่าให้ใหญ่ เมื่อก่อนหน้าเพิ่นก็เป็นให้แบบนี้แหละ แต่ว่า มันบ่อยู่น้ำ หน้าบ่เพียงเพิ่นก็ก็เลยดูดเป็น ให้ใหญ่ไปลงเอ้ย ให้น้ำอยู่ อืมเบิ่งแน่ไปลง หญ้านี่นะ ให้นาหั่นนะ โพดโพ หาต้นนั่นแหละไปลงเอ้ยจื้อบ่น้องมิตรกินข้าวอยู่ต้นนะ ต้นสมเสียว เขตนี้มา เปิดควายกันไปลงเอ้ย ควายของจำเข้าเลยแน่เบิ่งหน้าพระเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ เบิ่งควายก็ได้ ยังควายตัวเดียวนี่แหละไปลงเอ้ย เบ็ดคอกก็ได้ ควายก็ยังตัวเดียว งัวน่ะยังอยู่แต่ควายนี่ยังเหลือตัวเดียว ต่อไปลงเอ้ย ทางนี้ก็เพิ่นมีน้ำ ฝนตก ทางนี้เพิ่นน้ำซึมไปลงเอ้ย น้ำซึมลงเบิดผัดทางนี้ผัดยัง อ่า น้ำอยู่พี่ยัง ซี่ให้ป้าลุงเอ้ย น้ำยังซี่ให้เด้อป้าลุง อยู่ดมหัก ยันเพิ่นสิได้จูบน้ำอยู่เทิงหมดแหละมาใส่ มาดำทางเทิงก่อน จูบแถวข้างน้องนั่นแหละเพิ่นว่า ยันได้ก็สิได้ดำคือเก่าเพิ่นว่าก็ได้สิจูบตัวนั้นก่อน ดำตัวนั้นก่อนเพิ่นว่า นี่ก็ดำ บนนี้ มันเป็นฝายเป็นฝายแต่ เฮ็ดให้หน้าไปเลย ดำนาใส่ โอ้ตัวนี้น้ำเต็มอ่างเลย คักขนาด สงสัยน้ำซึมลงมาแล้วนี่ นี่ก็มีน้ำ อ้าวอยู่ให้นะก็มีน้ำให้ต้น ต้นดูก็มีน้ำปะลุงเอ้ย ภาพมันสั่นมันจะเทื่องก็ขอโทษขออภัยปะลุงเอ้ย น้องมิตรว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ คอมเมนต์เข้ามา ตำหนิติชมได้เลยปะลุงเอ้ย มาบอกน้องมิตรสอนน้องมิตรแน่ปะลุง บอกแนวใดจาแนวใด ปลาตัวน้ำ เขตเขตนี่แหละขึ้นไป แคมหัว เด็กทางอายไทยไป ข้างเทียง เขตนี้ขึ้นไปปะลุงเอ้ย เขตนี้ขึ้นไปเด้อ ที่ยังบ่ทันดำ ต้นไม้หลายก็ดีอย่างหนึ่งปะลุงเอ้ย ดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่ง อันที่ดีก็คือ ตอนดำ ใครก็อยากอยู่ห่มเวลาแดด อันที่บ่ดีก็คือไถยากปะลุงเอ้ยต้นไม้นี่ ต้องได้หลีก ทางข้างหัวบ่มีน้ำปะลุงเอ้ย ต้องใช้น้ำลงมาโฮมกันอยู่นี่ มันซึมลงมาอยู่นี่ น้องเม็ด ว่า ให้นี่ผัดเต็มเลย ให้ข้างกันผัดบ่มี ตอนนี้ผมมีน้ำ จักเป็นแนวใดตรงนั้น จักเป็นแนวใดนี่ก็ได้ ป้าลุงเอ้ย เอาสงสัยไทยแล้ว ทุ่งนาก็ หญ้าหลายไปเลย คันเสียออกก็คือเก่าหญ้าขึ้นคือเก่า คันเสียออกก็ได้ เอาเป็นไทยแล้วแล้ว มีแต่ถาคาดมาเอิดวะเริ่มเลย พุ่น ปลดไถออกแล้ว โอ้ ท่านี่แหละจะได้จุบน้ำมานะปลุงเอ้ย คันน้ำน้องสิพอ น้ำก็มีแต่ในคลอง มีแต่ในคลองมัน ฝนก็บ่ตกมาซับแน่เนาะพอสิได้มีน้ำดำแน่ เนาะปะลุง มาวันนี้น้องมิกสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละปะลุงเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อปะลุง ขอให้ถึง สามพัน ซับในเด้อปะลุงเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้า สบายดี